เอาละครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็จะมา
To the ends of Newerth.
ดูเกมแรกที่ผม Immortal นะผมมันก็ เล่นวินดี้ฮะดูออกของเนี่ย
Mine is a sacred task.
<laughs> ไอ้เหี้ยออกของนี่ แบบ
My journey has only begun. Mine is a sacred task.
แต่เกมนี้ผมก็อิมกับงูอ่ะมันเรียกว่าตัวอะไรวะ
My journey has only begun.
ซิเทอร์เหรอผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ
To the ends of Newerth.
มี <laughs> มีเกียร์นิดนึงฮะเหมือนตะเกาจะมาเก็บนะฮะ
Sacred writings preserve me.
อ่า ดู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 อ่ะอ่ะ
My journey has only begun.
ล็อกกล้องดีป่าวะล็อกกล้องนี่
Mine is a sacred task. To the ends of Newerth.
แล้วก็ยังเล่นไปเรื่อยๆนะผมก็
In the name of the blind prophet,
ยังไม่มีอะไรฮะเอาผมก็มาดูจังหวะ
preserve me.
first blood นะผมของพี่งูนะผมอยู่ดีมรซัสก็
Mine is a sacred task.
หน้า มืดมึนหัววิ่งเข้ามานะผมแล้วก็เรียบร้อย เสร็จงูไปฮะแล้วสวิตช์เบสปั่นไปไม่มีอะไรนะนี่เป็นมุมมองผมนะนี่นี่ผม
My journey has only begun.
ก็เอารองเท้าเล่นตามภาษาคนเล่นไม่เป็นนะก็บวกกันไปเรื่อยๆฮะแล้วมังกรเหมือนจะไม่ยอมกลับฮะ
To the ends of Newerth. Words of the blind prophet are my defense.
ก็กด skill สองไปแล้วตีเรียบร้อยนะนี่อ่าแล้วก็มาดูกันต่อฮะเนี่ยผมทางฝั่งเฮลบอลนะเปิดโหวตขอเริ่มเกมใหม่นะ
Evil soulless destroyers,
โมลาซัส ปล่อย ให้ยืนตีอย่างนี้นี่แล้วโอ้โหวิ่งเข้า
I will see you all burn.
ป่า ไปแล้ว
I have to learn why these writings are so sacred.
ผมก็ตาม ไปนะ เรามาดูจังหวะนี้เนี่ยมันนิดเดียวจริง
In the name of the blind prophet.
ฮะ งูนะแม่
To the ends of Newerth.
อ่าก็ยังคิวหนึ่งตัวอยู่นะฮะ
In the name of the blind prophet.
แต่งูนี่บอกเลยฮะโหดกว่าผมมากนะเนี่ยคือโหดตรงคิวแหละแล้วยังคิวต่อฮะไม่กลับด้วยฮะ
To the ends of Newerth. In the name of the blind prophet.
แล้ว จังหวะนี้ได้อีกแล้ว
To the ends of Newerth.
เนี่ยแล้วอ้าวแล้วเหมือนจะไม่ไปฮะเดาด้วยแล้วโอ้โห
Mine is a
งูโดนนะแต่ว่าเรเวนอไม่โดนกดเอ้ยไม่กดนะ
The words of the blind prophet are my defense.
ไม่ โดนกดนี่ มูลค่าที่วิ่งเข้ามาแล้วเหมือนจะมาแจกนะผมแล้วก็
Desecrators will answer to me.
ได้เลยฮะสกอร์ตอนนี้นี่โอ้โหงูคิวไปหกตัวแล้วฮะผมโอ้โหอ่าผมก็กลับบ้านนะไม่มีอะไรแล้วเกาใบไปฮะเรากด ulti ulti เลย ฮะแฮมเมอร์
My journey has only begun.
แล้วโอ้โหสวิตเบดอะเอ้ามันเคียวนี่หว่าเคียวได้นะผมว่า
Enough! The words of the blind prophet
ยังไม่มี อะไรนะ
are my defense.
แต่บวกในเกมน่าจะรู้ผลแล้ว เจียสวิตเบดแล้ว
Desecrators will answer to me.
ปั่นไปฮะจังหวะนี้น้องแมทวิ่งมาตัวปลอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
I will see you
วิเบตได้ เลยไม่ ต้อง
To the ends of Newerth.
วิ่งกลับเลยฮะ ผมนี่ก็โดน stun เช่น เคยฮะบวกเลยกูโดน
The name of the blind prophet.
stun ทุกทีฮะแล้วก็ได้ไปฮะเหมือนจะลาได้แต่ว่า
Desecrated as for me.
นี่ฮะ ได้ ได้แบบจังหวะมันพอดีนะผมว่า
To the ends of Newerth.
ก็ยังยืนหยัดอยู่ต่อนะผมว่า ก็ได้ติด
Sacred writings preserve me.
สองตัวนะผม แล้วก็ออก Berserk มาจังหวะนี้ครับเป็นของที่แบบ
Mine is a sacred.
ช่วยผมได้เยอะนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ได้ไปสามตัวผมนับเป็นสามฮะ
Enough!
แล้ว เบสแล้ว ได้ โอ้โหที่ได้นะผม นี่ฮะแล้ว มาแล้ว มายาวๆฮะโอ้โหจังหวะนี้
See you all perish!
แฮตทริกฮะโอ้โห แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นไอดีไก่ของผม นะผม
My journey has only begun.
ไม่มี เสียงไม่มีที่อะไรทั้งนั้นนะ เอา Legacy มาทำ quest ให้มัน จบๆไปแค่นั้น
In the name of the blind prophet.
แล้วยังไม่กลับมา ยังยืนอยู่
To the ends of Newerth.
ยังยืนอยู่แล้ว ปาใส่โมลาซัสครับ เรียบร้อย
My journey has only begun.
อ่า แล้วแฮมเมอร์เจอกับเพียวฮะไม่ทำอะไร
Mine is a sacred task.
เอาเจอสเกลใบฮะทำอะไรไม่ได้เลยฮะ แล้ว ผมทำอะไรวะเนี่ย กลับบ้านเหรอ โอเคโอเคโอเคกลับบ้านอ่าแล้วก็เดินออกจากบ้านมาแล้วครับผมจังหวะนี้
Sacred writings preserve me.
อ่าก็
To the ends of Newerth.
เห็นเพื่อนอยู่ ตรง ยังไงอะไม่ใช่เลนด้วยสิ
The name of the blind
จะบอกไม่ถูกแล้วมูราคัตนะผมตั้งหนังสือเลยฮะตามเดียว ไม่ทันนะแล้ว
My journey has only begun.
ได้ หนึ่งตัวแล้วครับผมตอนนี้ครับสกอร์
Sacred writings preserve me.
คิว เก้า ตายหนึ่งนะผมมา ก็ เริ่มคิดในใจแล้วเอ๊ะเกมนี้มัน <laughs> เกมนี้มันยังไงนะครับผมอ่า
My journey has only begun.
อ่าแล้วผม ก็มาต่อนะผม ไม่ล็อกดีกว่าน่าจะลืมนะแล้วก็ตีอัดโมลาซัสรัวๆแต่ว่าเอาโนแมดก่อน
Sacred writings preserve me.
โนแมดนี่เป็นตัวปลอมนะ
To the ends of Newerth.
แล้วผม ulti เป็นเป็น ulti ที่ fail อีกแล้วครับผมจังหวะนี้อ่า
Sacred writings preserve me.
แต่ว่าโมลาซัสครับยังไม่กลับครับผม ก็
Mine is a sacred task.
ถือโอเลยฮะ ไปปั่น ใส่ครับผมแล้วทวิตเบสครับ
In the name of the blind prophet.
ulti ลูกนี้ลูกนี้ด้วยนะ แล้วมาไปได้ คือตอนนี้กด Berserk ไปแล้วแล้วได้อีกตัวหนึ่งก็อีกตัวนึงฮะ
My journey has only begun.
ฉีกฮะจังหวะนี้ฮะโอ้ วินดิเค เตอร์นะผม
Sacred writings preserve me. To the ends of Newerth.
อ่าแล้วโมลาซัสฮะ ที่มันเหมือนแจกมากเลย
Sacred writings preserve me.
จังหวะนี้ผมก็ได้ สามคิวหนึ่ง
The name of the blind prophet.
ฮะโอ้โหเย็ดเก้ มันก็แบบยังไงอะแบบผมรู้แบบมันมีมาเยอะแล้วไงแต่ผมไม่เคยอิมอะเห็นไหมเป็นเจ้าชีวิต คนนู้นคนนี้แบบเออแบบไอ้เชี่ยมันมั่นใจตัวเองนะไหม ได้ต่อฮะแล้วโอ้โหเดียว เออ โนมงโนแมนโดน แต่ แล้ว
Mine is a sacred task.
อันนี้ไปเลยฮะแล้วผมอยู่
The blind prophet is with me,
นี่ฮะ ตอนนี้
lonely in spirit.
กำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนนะผม งูฮะ
My journey has only begun.
โอ้ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องรอดตายหลายครั้งด้วยนะดูดิโอ้โห
Mine is a sacred task.
เกมนี้งูก็อิ่มนะผมแล้วก็ กด berserk ไปปลาใส่ฮะปลาใส่แล้วเท้าได้สองตัวฮะยังไงต่อปลาไปโอ้โห เอเคกูเรียกปลาไว้
My journey has only begun.
เรียกตีก็จบแล้วแต่ว่า berserk หมดแล้วฮะจังหวะนี้
Mine is a sacred task.
อ่าก็
Sacred writings preserve me.
มึนๆง่วงๆไปฮะ
My journey has only begun.
ต้อง วิ่งไปข้างบนนะ กู กูทำอะไรของกูวะอ๋อออกของนะผม
Sacred writings preserve me.
คือตอนนั้นจะออก damage แบบออกของ damage อย่างเดียวคือแบบ
To the ends of Newerth.
รู้ รู้รูปเกมแล้วมันเป็นยัง ไง
Sacred writings preserve me.
อ่าก็ ไม่ทำอะไรครับผม
In the name of the blind prophet.
เดินวน ไปวนมา นี่ฮะน่าจะได้โอ้โหโดน
To the ends of Newerth.
เกือบไม่รอดนะจังหวะนี้กดอะไรสักอย่างเราตัวช่วยมากมากครับมากมากเลย นี่อะไร แล้วอิมจังหวะนี้ครับผมโอ้โห ปลามั่วมากครับไม่มี คือของไม่มีอะไรเลยแล้ว เราเราเหมือน แบบ
Solitude will not hold the demonic horde at bay.
ติดสตันตัวเอง ด้วยนะผม <laughs> คือ แบบคนเพิ่งอิ่มเปล่าวะแบบโอ้โหเย้
I must fight.
เก้
The words of the blind prophet
แล้ว งูนี่อิ่มนานไหมผมก็ไม่แน่ใจนะผมเนี่ย
are my strength.
เก้โหดมาก งูดิ ดูโอ้โห จะดูผมว่างูดิ
The name of the blind prophet.
แบบ งูมัน อิ่มทีหลังผมเหรอวะ
Mine is a sacred task.
แต่เป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่รู้โหดแล้วนะทุกคน
Sacred writings preserve
เรามาดู
In the name of the blind prophet.
จังหวะ ตายฮะจังหวะนี้ไม่ยอมกลับ บ้านฮะยังจะหันมา
My journey has only begun.
ตั้งหนังสือนี่นะ การแบบช่วยเพื่อนด้วยผมแล้วก็จบเกม Annihilation นะผมก็ เป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ Immortal นะผมเกม แรกของผมนะผม
If I were to fall, there would be none to preserve the prophet's legacy.
ก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
I'm gonna be forever. I'm never going down in flames. I'm hardly ever sober, mm, but the high was worth the pain. You can ask anyone who knows me, they'll tell you I'm insane. 'Cause I got a hit list.